โอ้ยวิวสวยมากเลยพี่ดูเป็นไงบ้างเดินป่าโอ้เหนื่อย
อ๋อก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่โอ้โหเนี่ยเดินมาตั้งนาน
โอ้ดูสิมีนกด้วย
โอ้ยพี่โอ้ตรงนั้นเหรอครับ ตรงนั้นน่ะใกล้ๆเลยนะ
โอ้โหใช่ โอ้ ปากไม่ได้ขยับแต่ก็พูดไปแหละเอออุ้ยอร่อยจังเลย
โอ้ยพี่
เฮ้ยผมว่าผมปวดฉี่แล้วพี่
เอาจริงครับผมก็ปวดเหมือนกันนะพี่
เออเอานี้ดีก่อนผมขอเอาสักต้นนี้แล้วกันนะผมเอาต้นนี้
เอาผมเอาต้นนี้แล้วกันพี่เดี๋ยว ผมเอาตรงนู้นแล้วกัน เอา
เออมาเลยไปผมพูดปวดมากเลยเดี๋ยวผมขอขี้ก่อน
ไป โอ้ เอา
ยืนขี้แป๊บนึง
ไปครับผมต้นนู้นแล้วกันพี่เดี๋ยวแล้ว
เออ
โอ้ โอ้ อันมาตั้งนานแหมเดินมาตั้งไกล
เออผมก็เสร็จเปียกเลยอะมาไม่เป็นไรปะไปต่อดีกว่าโอ้อีกไกลน่ะกว่าจะถึงหมู่บ้าน
ปั๊บ ตรงนั้นเลยพี่ไปตรงนู้นข้ามภูเขานี่ไปเลยก็ถึงแล้ว
แต่ผมขี้เกียจเดินแล้วเนี่ยโอ้
โอ้พี่อย่าบ่นเลยเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
ก็ โอ้ยเหนื่อยอ่ะโอ้
แค่นี้เอง
มาเหนื่อย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่เอาแล้วไม่ไหว
ไปเดินดีกว่าไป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 
โอ้ปวดขี้
โอ้ยแค่นี้ทำเป็นบ่น เฮ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะเฮ้ยมันมาแล้วไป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 วิ่ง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 ไปแล้วพี่ไปแล้ว
ทางนี้ ทางนี้
So I hope you guys keep interesting.